สวัสดีนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ไก่เกาหลีนะคะ ไก่บอนชอนนะคะ กับกิมจินะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็คือชื่อว่าร้าน โคตรเด็ดนะคะ มีไก่ย่างน้ำผึ้งนะคะ หมูสามชั้นย่าง แล้วก็คอหมูย่างนะคะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้พิซซ่าเราก็เหลือประมาณ 3 ชิ้นนะคะ น้องพีก็กำลังจะทานสปาเกตตี้นะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มรวมกล่องแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ โอ้ยน่าทานมากเลยเนี่ย ทานไก่ย่างเกาหลีมา บอนชอนมา วันนี้วันที่ 3เนาะ ถ้าเป็นคนที่จะทานอะไรนะคะ ก็จะทานแบบ ติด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 กันเลย ทานให้มันเบื่อไปเลยนะคะ น่าทานทุกอย่างเลย โอเค มาทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย